สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง CHANEE Wedding จะพามาดูชุดไทย ชุดไทยเรือนต้นนะคะ มาทำแพทเทิร์นกันเริ่มต้นตั้งแต่ริมกระดาษเลยนะคะสองเซนครึ่ง เพื่อเจาะกระดุมนะคะ แล้วก็ขีดเส้นไว้สองเซนครึ่ง จากริมกระดาษลงมาสิบเซน อันนี้จะเป็นเส้นคอหน้า จากคอลงมาถึงเส้นแรก คอถึงเส้นแรกจะเป็นเส้นยาวหน้า ยาวหน้าที่เราวัดจากตัวลูกค้านะคะ แล้วเราก็แบ่งครึ่ง แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง จากนี้ถึงนี้ ยาวหน้านะคะ เส้นเอวคือเส้นยาวหน้า แบ่งครึ่งหนึ่งจากเส้นคอหน้าถึงเส้นยาวหน้า อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นบาหน้า เส้นบา บาหน้ากับบาหลังก็เส้นเดียวกัน จากเส้นเอวลงมาสิบเซน แล้วก็ลงมาอีกสิบเซน เป็นเส้นสะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ หรือสะโพกบน สะโพกล่างนี่แหละค่ะ เส้นนี้คือเส้นสะโพกเล็ก หรือสะโพกบน อันนี้เส้นสะโพกใหญ่ คอ คออันนี้ง่ายๆก็คือเข้ามาเลยหกเซนครึ่ง จากเส้นนะหกเซนครึ่ง แล้วก็ขีดขึ้นบนเจ็ดเซนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งด้วย เราก็จะได้เส้นไหล่ ไหล่ เส้นไหล่นะคะ เราจะหาแบบตรงนี้เลขหนึ่ง ไหล่เท่าไหร่เราก็พาดตรงเส้นนี้ แล้วก็ขีดยาวๆลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ไหล่หารสอง แล้วก็บวกเกล็ดไปอีกสี่เซน แล้วก็ไหล่หารสอง นี่เราก็ได้เกล็ดไหล่แล้ว ทีนี้เราก็มาทำอกห่าง อกห่างหารสอง ข้างล่างนี่นะอกห่างหารสอง แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งเซน ขีดเส้นตรงถึงกันเลยค่ะ แล้วอกสูงจากมุมคอนะคะ มุมคอหน้า มาพาดตรงเส้น อกสูงได้เท่าไหร่ก็พาดไว้ที่ตรงเส้นที่เราขีดเมื่อกี้ แล้วเราก็ขีดเส้นจากไหล่ลงไปเลยค่ะ เป็นเกล็ดไหล่ ต่อไปเราก็มาทำตรงอกนะคะ อกนี่หารสี่ รอบอกหารสี่ แล้วก็เผื่อทรงนมไว้เซนครึ่ง ถ้าอยากได้ตัวหลวมก็บวกออกมาอีกนะคะ สะโพกหารสี่ แล้วเราก็บวกเกล็ด อยากได้นมโค้งๆเยอะๆแล้วก็บวกเกล็ดออกมาประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซน แล้วเราก็ตีเส้นจากอกลงไปที่สะโพกเลยนะคะเป็นตะเข็บข้างต่อไปเราก็จะมาทำบ่าหน้า บ่าหน้าหารสอง อย่าลืมตรงช่วงเกล็ดตรงนี้ด้วย เกล็ดที่ได้เท่าไหร่นี่เรามาบวกต่อด้านนอกนี่เลยอันนี้ก็คือได้จุดบ่าหน้า จากรักแร้ขึ้นมา หนึ่งเซนครึ่งแล้วจากจุดใหม่ถึงเส้นเอวแบ่งครึ่งแล้วก็ยกขึ้นมา หนึ่งเซนครึ่งที่เรายกเอาไว้นะคะ ตีเข้ามุม ก็จะเป็นเกล็ดด้านข้าง แล้วเราก็โค้งวงแขนเลยค่ะวงแขนด้านหน้า ต่อไปตรงเกล็ดไหล่ เกล็ดไหล่เราต้องพับก่อนนะคะพับเกล็ดนี้ พับเกล็ด ใช้เส้นครึ่งแรกนี่เป็นเกณฑ์ครึ่งแรกนี้ แล้วก็ขีดยาวไปเลยค่ะปลายไหล่เราจะต้องตัดทิ้งนิดนึง ต่อไปเรามาทำแผ่นหลังกันค่ะ ชิ้นข้างหลังนี้ ความยาวที่เราวัดได้อยู่ที่เส้นเอวนะคะยาวหลังที่วัดไว้ ปลายไม้บรรทัดคือเส้นคอหลัง ความกว้างของคอ จากคอหน้าจากเส้นมาหกเซนครึ่งข้างหลังก็หกเซนครึ่ง ยกขึ้นไปสองเซนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงตัวนะคะ รอบอกหารสี่ ตรงเส้นอก ตรงนี้สะโพกหารสี่ตรงที่เส้นสะโพกค่ะ แล้วเราก็ขีดเส้นตรงหากัน เราก็จะมาวัด บ่าหลัง บ่าหลังหารสองแล้วก็บวกเซนครึ่ง ขีดเส้นตรงขึ้นไปเลยค่ะ ทีนี้จะสูงเท่าไหร่ เรามาวัดครึ่งหนึ่งของตรงนี้ สองเส้นตรงนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาไปบวกกับเส้นกว้างของคอหกเซนครึ่งนี้ ได้เท่าไหร่ ก็คือส่วนสูงที่ยกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ขีดออกไป เซนครึ่ง ยกขึ้นสองเซน ทีนี้ก็ได้เส้นแล้ว ขีดเส้นไหล่ตรงค่ะ เกล็ดไหล่ชิ้นหลังไหล่หารสอง แล้วก็หนึ่งเซนบวกหนึ่งเซนเกล็ดแล้วก็ไหล่หารสองนี้ก็ได้ปลายไหล่แล้ว แล้วเราก็โค้งค่ะโค้ง วงแขนด้านหลัง โค้งเสร็จเราก็จะมาทำเกล็ดตรงเอวกันนะคะ เกล็ดแรกด้านหน้า หนึ่ง หนึ่งเซนครึ่งมาฝั่งนี้หนึ่งเซนครึ่งแล้วก็บวกมาอีกหนึ่งเซนเท่ากับสองเซนครึ่ง ด้านข้างนี้เข้าไปหนึ่งเซนครึ่ง เท่ากันนะคะด้านหน้าด้านหลัง ต่อไปก็จะเป็นเกล็ดหลังเกล็ดหลังนี่เข้ามาจากริมกระดาษหนึ่งเซนค่ะ แล้วก็จากเส้น เจ็ดเซน ซ้ายขวาข้างละเซนครึ่งรวมแล้วเกล็ดนี้จะได้สามเซนเป็นเกล็ดกลางหลังเอ้ยเกล็ดหลัง แล้วทีนี้เราก็มาเช็คค่ะ เช็ครอบเอวดู จับแล้วก็ย้ายจับแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆ รอบเอวที่เราต้องการอยู่ตรงนี้ ต้องเพิ่มต้องเพิ่มเอวอีกค่ะ เพิ่มเอวการเพิ่มเอวเราก็เท่ากับเรามาลดตรงเกล็ด ลดตรงเกล็ดเอวมันก็จะเพิ่ม พอเราเช็คไปเรื่อยๆเออเราลดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ ถ้าเราต้องการลดเอวเราก็มาลดที่เกล็ดเพิ่มที่เกล็ดได้ เช็คใหม่ได้ อันนี้ก็ได้พอดีแล้ว แล้วเราก็โค้งเอวเลยค่ะ ให้โค้งๆให้ได้เข้ารูปไม่ให้เป็นเหลี่ยม เพื่อความสะดวกนะคะเราต้องตัดแยกออกก่อน แล้วเราก็มาพับเกล็ดด้านข้างเกล็ดนี้เราจะพับติดตายไปเลยนะคะ แปะสกอตเทปแล้วก็โค้งด้านข้างด้านเอว ให้โค้งๆสวยๆไม่เป็นเหลี่ยม เราก็จะได้แล้วด้านข้างสองข้าง จากกลางหลังมาเกล็ดแรกจาก คอมาเกล็ดแรก ตีเส้นหากันค่ะ แล้วตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่ง ตีหาอีกเกล็ดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เราจะตีไปเลยนะคะ กลางหลัง แล้วก็ตีเส้นไว้ ส่วนลงมาข้างล่าง เลยเส้นหน้าท้องลงมาสามเซน ก็ขีดเส้นตีหากันให้เป็นเกล็ดได้เกล็ดแล้ว ไหล่ไหล่ด้านหลังนี่เราก็พับพับแล้วก็ตี มุมคอถึงมุมปลายไหล่นะคะ ต่อไปเราก็เสร็จด้านหลังแล้วเราก็มาทำเกล็ดด้านหน้า เกล็ดด้านข้างนี่เราปิดตายเลยนะคะ ปิดสกอตเทปไว้ เกล็ดด้านหน้าใต้นมแล้วก็มาโค้ง โค้งให้มันอ่อนช้อยไม่ให้มันเป็นเหลี่ยม ช่วงเกล็ดด้านล่าง ที่เราบวกข้างไว้สองเซนครึ่ง แล้วก็ยกมาไว้ตรงนี้ค่ะเอามาใส่ตรงเกล็ดนี้ ตีขึ้นไปหาจุดที่เรามาร์กไว้ ได้แล้วเราก็โค้งตรงช่วงนม ตรงช่วงนมนี้เราจะต้องโค้งให้สวยๆ ให้มันกลมกลึง เราใช้นกแก้วนะคะนกแก้วจะมีส่วนที่ โค้งได้รูปนมอยู่พอดีแล้วเราก็ตัดชายขึ้นมาเพราะว่าเราจะปิดเกล็ดตรงไหล่ พอเราปิดเกล็ดตรงไหล่มันก็จะโป่งขึ้นเราต้องตัดชาย ตัดขึ้นไปตามรอยเกล็ดค่ะ ตัดมาถึงจุดมุมอก แล้วเราก็พับเกล็ด เกล็ดนี้เราจะปิดตายเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เย็บตรงนี้ตรงนี้ในตัวเสื้อจะไม่มีเกล็ด ปิดตายจะไม่ใช้เกล็ดนี้ ตัดไหล่ออกไหล่ก็คือเส้นที่เราขีดใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้า ความยาวเดี๋ยวเราค่อยทำกันอีกทีนึง พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เอามาต่อกัน โค้งดีๆอย่าให้เป็นมุม อย่าให้เป็นเหลี่ยม เกล็ดนี้เราก็ปิดตายไว้ แล้วเราก็ไหล่หน้ากับไหล่หลังนี่มาชนกันแปะสกอตเทปติดไว้ ตรงคอให้ตรงพอดี ตรงไหล่ไม่เป็นไรตรงแขน อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็มาแต่งวงแขนใหม่ตรงปลายไหล่นะคะ แล้วก็เช็ควงแขน รอบรักแร้ เช็คดูว่าเท่ากับที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าได้แล้วเราก็จดไว้ ทีนี้เราก็มาทำคอค่ะ คอนี่ออกไปด้านข้างหนึ่งเซน ข้างหลังนี่ครึ่งเซนก็พอค่ะ ศูนย์จุดห้า ข้างหน้านี้หนึ่งเซนครึ่ง แล้วเราก็โค้ง โค้งให้ได้เป็นรูปคอกลมๆ นกแก้วนี้จะมีหลายส่วนนะคะ ที่เราจะมาทำรูปวงโค้งวงกลม ต้องจับดูดีๆ เสร็จแล้วเราก็มาตัดริม ตัดวงแขน ตัดด้านข้าง ตัดริมริมแพทเทิร์นให้มันได้เท่ากับตัวเสื้อที่เราต้องการ ด้านข้างนี้ก็ตัดไว้ ทีนี้เราก็จะมาย้ายเกล็ดไหล่นะคะ ย้ายออกมาทางปลายไหล่ หนึ่งเซน ไม่ให้ตะเข็บเข้าไปติดคอมากเกินไป แล้วเราก็มาโค้งสวยๆ เส้นคัดสวยเสื้อก็จะออกมาสวยค่ะ เราตัดออกหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเป็นแขนเป็นด้านข้าง แล้วเราก็มาวัดความยาว ความยาวเท่าที่เราต้องการที่เราวัดไว้จากตัวลูกค้า ส่วนมากก็จะถ้าเป็นชุดไทยเรือนต้นก็จะ จากเอวลงมา สิบห้า เซนประมาณนี้ สิบสองถึงสิบห้า เซน ตรงนี้คือความยาวนะคะ ความยาวด้านหน้ากลางหน้าจะย้อยลงมาประมาณ หนึ่ง เซนถึง หนึ่ง เซนครึ่ง จะได้ไม่กระเดิดขึ้น เวลาคนใส่จะได้ไม่เหินขึ้น ความยาวด้านหลังเราก็ตัดตรงเลย ไม่ต้องย้อยลงค่ะ ตะเข็บด้านหลังตรงกลางหลัง เราก็ตัดออกด้วย พอเราตัดรอบตัวแล้วก็ตัดตรงเส้นคัดเกล็ดด้วยค่ะ ตรงไหล่เราจะใช้เส้นที่เราขีดใหม่นะคะ ที่ย้ายเกล็ดออกไปตรงปลายไหล่ พอได้เกล็ดแล้วเราก็แปะสกอตเทปให้มันเป็นตัว ตรงไหนเป็นเหลี่ยมเราก็เจียนไว้ ให้มันสวยๆเนียนๆ แล้วเราก็มาแปะตะเข็บข้าง เอาตะเข็บข้างมาแปะกัน เพื่อที่จะเอาไปขึ้นหุ่นดูว่ามันสวยหรือยัง แล้วก็มีกระดุมด้วยนะคะ ใส่กระดุม สี่ถึงห้า เม็ดแล้วแต่ความเหมาะสมของตัวเสื้อ ความยาวของตัวเสื้อ ส่วนแขนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ตัวเสื้อเสร็จแล้ว ขอบคุณที่ติดตามช่องชนีเวดดิ้งด้วยดีเสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ